ป้ายยามินิซีรีส์จีนที่ดูแล้วไม่ขัดใจยกให้เรื่องนี้เลย ย่าเยาว์วัยปฏิวัติวงศ์ตระกูล เรื่องนี้มี 3 ภาคอะพีคมากแล้วเหมือนกำลังจะมีภาค 4 ด้วย เพราะว่ากระแสตอบรับดีโคตรโคตรเป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในยุคสงคราม แล้วก็มีลูกชายของตัวเอง แต่ว่าดันมาตุยเย่ซะก่อน แล้วตัวเองเนี่ยก็ข้ามทะลุเวลามาในอนาคตอีก 70 ปี มาอยู่ในร่างของผู้หญิงที่ชื่อเหมือนกันหน้าตาเหมือนกันเลย แล้วก็ได้รู้เรื่องราวว่าลูกตัวเองตอนนั้นที่ยังเด็กๆอยู่เนี่ย ตอนนี้กลายเป็นชายแก่อายุ 70 แล้วก็ครอบครัวของตัวเองเนี่ยก็เปิดเป็นบริษัท มีลูกมีหลานทั้งหมด 5 คน ทีนี้ชีก็เลยไปตามหาลูกของตัวเองแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นแม่ แล้วหลังจากนั้นความฮามันก็บังเกิดขึ้น เพราะว่าหลานแต่ละคนเนี่ยมีความเหมือนแบบต้องเจออุปสรรคในชีวิต แล้วชีเนี่ยก็มาปฏิวัติวงศ์ตระกูลก็คือแบบมาดูแลที่นี่ให้ แล้วกลายเป็นว่าตัวนางเอกอะเป็นเด็กอายุ 18 แต่ว่าลูกตัวเองอายุ 70 แล้วลูกก็เรียกเด็กอายุ 18 ว่าแม่ และให้หลานน่ะเรียกนางเอกว่าย่าทวดทุกคนเลย มันเป็นความแบบตลกอะฮาแล้วก็สนุกมาก แล้วเรื่องเนี้ยปมมันพีกอะมันไม่ได้แบบว่าไหลๆไปเรื่อยๆ ตลกไม่มีสาระ แต่มันมีสาระ ไม่งั้นมันไม่ยาวมาถึง 3 ภาคหรอกนะ แล้วตอนจบภาคที่3อ่ะก็แบบไฮไลท์ไปต่อในภาคที่ 4 ด้วยก็คือสามีของนางเอกที่ตุยเย่ไปก็เหมือนจะย้อนเวลากลับมาเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่ออยากดูต่อมากๆในภาคนี้ บอกเลยว่าดูแล้วไม่ผิดหวังโคตรสนุกอะใครดูเรื่องนี้แล้วบ้างก็มาคอมเมนต์คุยกันด้วยนะ เรื่องราวต่อไปจะเป็นอะไรก็ติดตามเลย